วันนี้ก็สำหรับตัวของหนูเองได้ประทับใจนะคะ สินค้าตัวนี้เป็นตัวแรกของซูเรียน แล้วก็ขอขอบคุณซูเรียนค่ะ ที่มีวันนี้แล้วก็ให้หนูได้มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้มีสุขภาพดีๆของแม่นะคะกลับคืนมาเมื่อก่อน อ่าด้วยที่ หนูก็เองก็ไม่เชื่อนะคะ ไม่เชื่อว่าซูเรียนมีดียังไงอะไรนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งมีแม่นะคะ ไม่สบายท่านไม่สบายท่านเป็น โรค เขาเรียกว่าโรคไทรอยด์นะคะ เป็นโรคไทรอยด์เป็นกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ เป็นมาสิบสองปีแล้วค่ะ กินยาโรงพยาบาลมาก็ประมาณเจ็ดแปดปี กินยังไงก็ไม่หาย กินไปเรื่อยๆก็เสียงก็ไม่ออก ก้อนไทรอยด์ที่คอก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งได้มาพบกับวันหนึ่งมีแบบพี่ผลนะคะ มาแนะนำสินค้าตัวนี้ค่ะ บอกว่าอามันกินแล้วมันช่วยได้หลายๆเรื่อง ก็คือแบบอยากให้ไปดูไปเห็นกับตัวเอง ว่ามันดียังไง มันใช้ดียังไง มันกินดียังไง พี่ผลเขาก็บอกวิธีกิน โดยที่วันนั้นหนูเองก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่าตัวของเราเองจะไปหาหมอบ่อย พาแม่เข้าโรงพยาบาลบ่อย แล้วก็เชื่อหมอนะคะ ก็ไม่ได้เชื่อค่ะว่าเออมันดี แต่ว่าพี่เขาบอกว่าอ่ะ พี่ก็สงสาร เพราะว่าเห็นน้องเอง วันนั้นในครอบครัวของหนูมีพ่อแล้วก็แม่ ซึ่งพ่อหนูตรวจเจอเชื้อมะเร็งอยู่ในช่องปาก ก็คือต้องผ่าตัดแล้วค่ะ แล้วก็มีแม่มาเป็นต่อมน้ำเหลือง เป็นไทรอยด์ที่คออีก พูดเสียงไม่ออก มาประมาณสามถึงสี่เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก้อนไทรอยด์ก็โตขึ้นเรื่อยๆ หมอก็จะนัดให้ผ่าตัดอีกอาทิตย์ถัดไป เพราะว่าพ่อผ่าตัดไปแล้ว แต่พ่อเสียตังค์ไปแล้ว เก้าหมื่นกว่าบาท แล้วพอแม่มาผ่าตัดอีกก็จะได้เสียอีกประมาณ เก้าหมื่นกว่าบาท แล้วก็โดยที่งบประมาณน้อยนะคะ แล้วก็เชื่อพี่เขาลองเชื่อก็ได้ วันนั้นไม่กล้ามาคนเดียวที่ เอ็น ซี เชียงใหม่ค่ะ พาน้องสาวมาด้วย ก็มาฟังที่พี่เขาพูดแล้วก็เล่าให้ฟังคร่าวๆค่ะ ว่ามันกินดียังไงใช้ดียังไง วันนั้นพี่เขาก็แบบรับประกันถ้าแม่น้องกินแล้วประมาณกล่องเนี้ย ถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นกับชีวิตของแม่น้องเลย น้องกลับมาเอาตังค์คืนที่พี่ก็ได้นะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะเชื่อก็เชื่อวันนั้นก็ตัดสินใจซื้อเวกินะคะ เปิดบิล ไปเวกิสองกล่องวิตามินซีหนึ่งขวดนะคะ ให้แม่กิน ผลปรากฏคือแค่หนึ่งอาทิตย์ค่ะ เห็นผลก็คือพาแม่ไปเอ็กซเรย์หรืออัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งในคอจากที่เป็นน้ำหนองเป็น แดงเป็นต่อมน้ำเหลืองเป็นต่อมน้ำเหลืองคือเป็นหนองหมดเลยพูดเสียงไม่ออกแล้วนะคะพอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งสองลงไปในคอคือไม่มีแล้วค่ะเหมือนที่เขาจับโยนทิ้งออกไปหมดเลยมีแต่รอยแดงค่ะแม่พูดแม่พูดได้แม่ไม่หงุดหงิดได้สุขภาพของแม่แล้วก็ตัวเองกลับมาค่ะเพราะว่าตัวของตัวเองก็เป็น กระเพาะมาสองสามปีเหมือนกันกินเผ็ดไม่ได้นะคะกินอาหารโปรดที่เราชอบชอบก็ไม่ได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณ สุเรียนค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้นำทุกๆท่านที่ให้โอกาสได้มาแชร์ประสบการณ์ที่ ด้วย Vegi-Vera นะคะถ้าจะให้แชร์จริงมีหลายตัวมากค่ะแต่วันนี้ด้วยเวลาแล้วก็ จะมีท่านอื่นเข้ามาแชร์ประสบการณ์อีกนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆและฝากเนื้อฝากตัวกับผู้นำทุกๆท่านด้วยค่ะ